สนับสนุนโดยครีมโนบุสะอาดใสแบบธรรมชาติ
เอาไหนใครยังไม่ได้จัดไก่ย่างบ้างออกมาสิ
พี่จะให้หนูรักษาไก่ที่โดนย่างเหรอคะ
แค่จับแมวเองเหรอคะ หนูขอบทบาทอื่นที่มัน ท้าทายกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ
พี่ให้น้องมาเต้นไก่ย่างที่เนี่ยคณะนิเทศครับ
นิเทศเหรอ
บทบาทอะไรครับ นี่คณะสัตวแพทย์นะครับ
ฮะ
สรุปก็คือน้องปิกกี้เข้าผิดเป็นคณะนิเทศศาสตร์ส่วนน้องก๊อฟก็เข้าผิดเป็นคณะสัตวแพทย์
ใช่
คือน้องก๊อฟเนี่ยพี่ไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกแต่น้องปิกกี้สิตอนนั้นคงยังขี้อายอยู่จะเต้นไก่ย่างกับเขาไหวเหรอ
ใครบอกอะพี่ตอนเด็กๆนะหนูโดนแมวข่วนอะก็เลยกลัวแมวสุดไปเลย
ฮะนี่ยังอุตส่าห์มีอุปสรรคเหมือนกันอีกเหรอเนี่ย เวรกรรมแล้วตกลงน้องทั้งคู่ทำยังไงครับ
อ่ะน้องพร้อมยังครับ อ่ะพร้อมเลยแล้วกันเอาเราไก่ย่างถูกเผาเอ้าไก่ย่างถูกเผามันถูกไหมเสียบเอ้ามันถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ตอนนั้นอะหนูคิดถึงไก่ที่บ้านว่ามันเต้นยังไง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบเอ้ามันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ โอ้
วินาทีนั้นนะพี่ หนูรู้เลยว่า ฉันเกิดมาเพื่อคณะนิเทศ
จับได้เลยครับ พี่จะได้ฉีดวัคซีน จับสองมือเลยครับ
ตอนนั้นน่ะ หนูเพิ่งรู้ว่าตัวแมวอ่ะ มันนุ่ม แล้วก็อุ่นขนาดเนี้ย
เสร็จแล้วครับ ปล่อยได้แล้วครับ เออ น้องครับ ปล่อยมือได้แล้วครับ
วินาทีนั้น หนูก็รู้เลยว่าหนูเกิดมาเพื่อ คณะสัตวแพทย์
สรุปก็คือพี่แช่ต้องหาตัวเองให้เจอว่าพี่อยากเป็นอะไรกันแน่
นึกออกแล้ว พี่ใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เพราะอยากปกป้องคนอื่นใช่ไหม
เพราะเคยโดนตำรวจจับข้อหาขโมยเงาะข้างบ้านตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว พี่เลยรู้สึกว่าเป็นตำรวจเนี่ยมันเท่มากเลยพี่อยากเป็นตำรวจ
เป็นเลยพี่
แต่พี่เป็นคนจนน่ะเป็นตำรวจมันต้องสอบอ่ะ พี่คงไม่มีเงินไปติวสอบกับเขาหรอก
เดี๋ยวหนูให้ยืมเองพี่ บิ้วกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะเพื่อความฝันหนูพร้อมช่วย
ใช่ค่ะพี่พวกเราอะไม่ทอดทิ้งคนที่มีความฝันหรอกนะ
ก๊อฟก็จะช่วยพี่ด้วยเหรอ ช่วยยังช่วยคู่กันเลย ได้ถ้าพี่ไม่ได้เป็นตำรวจพี่จะไม่กลับมาเหยียบที่นี่
เฮ้
เอาเลยสู้ๆนะ
ขอบคุณมากครับมิกกี้
สู้นะพี่แค่เพื่อความฝัน
ใช่
คนเราจะมีชีวิต
เฮ้ย ไม่เห็นขึ้นมาเลยแกไม่มีอ่ะ
ติดสิติดสิ
ติดแล้วติดแล้ว
เออโดนัทฉันว่า แกมานั่งพักก่อนดีกว่านะ ยังไงน้องแกอ่ะเขาคงไม่ได้ไปไหนไกลหรอกมั้งเพราะว่ากระเป๋าเขายังอยู่นี่เลย
เจ้ไม่ได้อยากหลอกหรอกนะ ที่ทำเพราะเป็นห่วงหรอก
โดนัทไหนแกบอกว่าน้องแกวาดรูปไม่เป็นไง
นี่ฉันพี่ภาษาอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าน้องตัวเองวาดรูปเก่งขนาดเนี้ย
ฉันว่านะ น้องแกคงไม่ได้อยากเรียนวาดรูปเพราะว่าขี้เกียจอ่านหนังสืออย่างที่แกคิดหรอก แล้วอย่างนี้แกยังจะให้น้องแกเรียนคณะอื่นอยู่อีกเหรอ
ว่าไงคะพี่ปลื้มจิต เจอเยลลี่แล้วเหรอคะ ฮะ เยลลี่ถูกรถชน เยลลี่ เยลลี่ เยลลี่เป็นยังไงบ้างคะอาการเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
ใจเย็นๆน้องโดนัท น้องเยลลี่ไม่ได้ถูกชน
อ้าว
เข้าใจผิดแล้ว
แล้วแล้วใครถูกชนนะคะ
พี่เองครับ โอ้ย โดนอีกแล้ว
พี่กัน
ขอบคุณครับใช่ครับโอ้ พี่เองครับพอดีพี่เห็นน้องเยลลี่นั่งอยู่ข้างทางครับพี่ก็เลยเดินตรงเข้าไปหาแต่ พี่ก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะครับว่ามีจักรยานสวนมาอีกฝั่งหนึ่งอะ
เกือบรอแล้วกันนะ
นี่ เจ๊ขอโทษนะ ที่โกหกแกอะ ตอนเนี้ย เจ๊เข้าใจแล้วว่า เยลลี่อยากเรียนคณะนี้จริงๆอะ เดี๋ยวเจ๊คุยกับแม่ให้ละกัน
ขอบคุณนะเจ้
แต่ คณะนี้ก็ไม่ได้เข้าง่ายๆหรอกนะ มันต้องมีฝีมือมากกว่านี้ ไว้มาติวกับเจ๊บ่อยละกัน
โหยติวกับเจ้ก็ทะเลาะกันตายเลยดิอยากติวกับพี่กันมากกว่า แต่ว่าพี่กันเขาไม่ได้เรียนศิลปกรรมนะคะ อ้าว ไหนเจ้บอกว่าเข้าที่นี่ได้เพราะพี่กันมีวันนี้ได้เพราะพี่กันแสดงว่าพี่กันต้องติวศิลปะเก่งมากๆแน่เลย
เรียกว่าเข้าใจเลยผิดบางอย่างแหละ เฮ้ยโตแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะ พี่กัน
ตลกนะ
ตลกนะคะ
โอ้ ไม่รู้ว่าพี่แช่เป็นไงมั้งเนาะ ลางานไปสอบตำรวจเป็นอาทิตย์แล้วอะ
อืมก็ป่านนี้คงเป็นตำรวจสมใจอยากแล้วละมั้ง
อ้าวสวัสดีครับน้องกอล์ฟน้องพิกกี้
เฮ้ย พี่แช่ทำไมแต่งตัวแบบนี้
อ๋อพี่มาซ่อมเครื่องซักผ้าคือว่าพี่อ่ะได้มีโอกาสไปซ่อมเครื่องซักผ้าที่บ้านอย่างจริงจังทำให้พี่ค้นพบว่าพี่ชอบการเป็นช่างมากเลยก็เลยยึดอาชีพช่างซะเลยเออ
อ้าวแล้วตำรวจอ่ะ พวกหนูให้เงินพี่ไปติวอ่ะ
อ๋อพี่เพิ่งรู้ว่าอายุพี่เกินไปหลายปีแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเอาเงินของน้องๆเนี่ยไปติวฟรีอ่ะ แต่น้องๆเขาไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเพื่อความฝันไงบอดี้สแลมอะใช่ไหมเล่าชีวิตมันต้องเดินตาม
แต่ละกรุ๊ปมีคณะที่เหมาะจะเรียนที่แตกต่างกัน กรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบการจินตนาการเหมาะกับคณะที่เน้นการออกแบบสร้างสรรค์เช่นสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์มัณฑนศิลป์ กรุ๊ป A เป็นกรุ๊ปที่มีวิธีคิดที่เป็นระบบเก่งเรื่องการคำนวณจึงเหมาะกับคณะที่เป็นระเบียบแบบแผนเช่นคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีบริหารธุรกิจวิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์ กรุ๊ป B เป็นกรุ๊ปที่ชอบการแสดงออกชอบเป็นผู้นำจึงเหมาะกับคณะที่ได้แสดงความสามารถได้ออกความเห็นเช่นนิเทศศาสตร์รัฐศาสตร์ กรุ๊ป เอ บี เป็นกรุ๊ปที่ชอบการค้นคว้าจดจำและเข้าใจเรื่องยากๆได้ดีเหมาะกับคณะที่ต้องใช้ทฤษฎีทำวิจัยเช่นวิทยาศาสตร์แพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์สัตวแพทยศาสตร์อักษรศาสตร์ และนี่คือคณะที่เหมาะกับคนแต่ละกรุ๊ปเลือดอยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องหนึ่ง Workpoint
เฮ้ย นี่ ป้าเป็นใครคะเนี่ย
ก็เป็นแม่บ้านนะสิยะ
อันนั้นหนูรู้ค่ะแต่ว่าป้าป้าเข้ามาในห้องหนูได้ไงคะเนี่ย
กุญแจสิยะหายตัวมาแล้วไงตายเรียนก็สูง แม่บ้านเรามาทำความสะอาดถึงในห้องเลยเนี่ยนะ ก็รู้นะว่าไม่ใช่หน้าที่แต่หวังดีแทนที่จะขอบอกขอบใจตายมารยาทมีไหมพ่อแม่สั่งสอนหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนมันโทรมาบอกว่าละครมาแล้ว เออ
ใช่ห้องเราปะเนี่ย
ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วนะ ป้าก็ไม่ไหวนะรู้สึกหิวยังไงไม่รู้ เออเด็กๆไปซื้อขนมให้ป้าหน่อยสิน้ำด้วยนะ
อาจารย์นพครับพอดีผมพาน้องๆมาปรึกษาอาจารย์นะครับมีเรื่องสำคัญจะแจ้งให้ทราบครับอาจารย์
ว่าไงครับน้องกัน
พี่แช่แล้วพี่แช่มานั่งทำไมตรงนี้ครับ
อาจารย์รีกับอาจารย์นพเนี่ยเขาไปดูงานที่ต่างจังหวัดพี่ก็เลยเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในหอแห่งนี้ ก็เลยต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อยนะ
ตอนนี้นะคะมีแม่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะมายุ่งอยู่ในห้องพวกหนูเนี่ยค่ะวุ่นวายมากเลยค่ะ
คือว่าพี่เป็นคนจ้างมาเพราะว่าเห็นเขาป่วยๆอยู่น่าสงสารก็เลยรับเอาไว้นะจ๊ะ
ป่วยอะไรอะคะ
อ้าว
เถียงพวกหนูไฟแลบเลย
อุ้ย โอ้ป้าก็เป็นแบบนี้เขาจะไปเถียงน้องๆได้ยังไงล่ะครับ
พี่ยามแช่ไม่เห็นนะคะว่าป้าเขาทำหน้าเยาะๆพวกหนูอ่ะ
นี่ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปก่อนนะจะไปจ่ายเงินค่าหอก่อน เฮ้ย เงินค่าหอหายอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อคืนฉันใส่ไว้ในกระเป๋านะเว้ย
หรือป้าเอาไปวะ
ได้ ป้าเล่นอย่างนี้ก็ได้
รู้ไว้ซะด้วยว่า มนุษย์ป้าชนะทุกอย่าง <laughs>